มาที่ลัคนาราศีพฤษภนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมเลือกไพ่เด็กนี้ให้ Teddy Tarot เนาะมาเริ่มหัวข้อแรกกันเลยค่ะ หัวข้อของการงานค่ะ การงานชาวพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เริ่มค่ะ9เหรียญ4เหรียญ The Empress 3ไม้เท้า1ไม้เท้าและใต้สำรับเป็นเดทค่ะ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวอธิบายให้ จะได้ทำงานเก่าๆนะพฤษภแล้วก็งานตรงนี้คุณยังกอดเก็บไว้ยังอยากจะทำคนเดียวก่อน แต่ไม่ต้องกลัวนะ ถ้า ทำไปแล้วฝ่าฟันด้วยคนเดียวเนี่ยจะได้รับตำแหน่งที่รอคอยนะคะ ที่โอกาสหยิบยื่นเข้ามาจะมีความมั่นคง แต่ถ้าทำกันเป็นทีมแล้วเนี่ย หัวหน้าที่เป็นผู้หญิงอาจจะ support คุณไม่เกิน 3 วัน 3 สัปดาห์ 3 เดือนต่อจากนี้ คุณจะได้รับความมั่นคงจากผู้หญิงคนนี้ที่เป็น The Empress นะคะ จะได้ เริ่มงานเก่าแล้วก็ได้จบ สักทีนะคะเนาะ ไม่ว่าจะทำเป็นทีมทำคนเดียวก็ฝ่าฟันไปค่ะ เดี๋ยวจะได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่นั่นเองเนาะมาดูกันเรื่องการเงินว่าชาวพฤษภจะเป็นยังไงบ้างนะคะ2ดาบ9ดาบ มีแต่ดาบจ้ะ3ดาบค่ะ The Emperor ค่ะ10ถ้วย9เหรียญ การเงินอาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้เงินแต่ปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ เรื่องเก่าๆครอบครัว คำพูด หรือ ลั่นวาจาเอาไว้อาจจะผิดคำพูด เช่นคนที่มาดูหมวยเป็นผู้หญิง คุณแฟนเนี่ยอาจจะเหมือนแบบว่าลั่นวาจาไว้ว่าอาจจะนะยกตัวอย่าง example นะคะ ยกตัวอย่างว่าเขาจะให้เงินก้อนนี้มาทำนู่นทำนี่ช่วยค่าใช้จ่ายเรานะ หรือว่าค้ำจุนเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย รอแล้วรออีกผิดหวังแล้วผิดหวังอีก นาทีนี้แหละขอได้เลยค่ะ เขาลดดาบลงและโออีโก้ทิฐิอย่างเงี้ย สามารถขอได้เลยค่ะไพ่ครอบครัวขึ้น9ถ้วยและ9เหรียญเรื่องเก่าๆที่เขาลั่นวาจาทำให้คุณเหมือนแบบ รู้สึกเหมือนแบบ ชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วเรื่องการเงินเงี้ยขอได้เลยค่ะ ถ้าใครแบบยังไม่มีคู่ก็ขอครอบครัวได้เลยค่ะ เดือนนี้แหละจะสำเร็จจะได้เงินมานะ มาสุดท้ายละ เรื่องของความรักค่ะ ชาวพฤษภว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง 7เหรียญค่ะ เด็กถือถ้วย Temperance 2ถ้วย The Chariot ใต้สำรับเป็นว้าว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  สี่ไม้เท้า ใครโสดใครมีแฟนมีวางแผนแต่งงานทำได้เลยนะความรักเนี่ยมีการเงินที่แบบ passive income รายได้เข้ามาหลายๆช่องทางแล้วคุณนะก็พร้อมที่จะคอยดูแลช่วยเหลือเจือจุนพาไปกินข้าวคนรักได้ตรงเนี้ยคนเนี้ยที่เข้ามาเนี่ยคบได้นานนะเป็นคู่กันเลยเนี่ย2ถ้วยบางคนอาจจะแบบพบรักกันมาจากโลกโซเชียลออนไลน์ต่างชาติต่างภาษาอายุน้อยกว่ามีความแตกต่างบ้านไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยต่างอำเภอเนี่ย จะได้ละ วิวาเห็นไหมคะแทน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 สี่เสาเทเวศมาเลย <laughs> โอเคมาดูว่านางฟ้าจะให้คำตอบเกี่ยวกับความรักชาวพฤษภว่าอย่างไรบ้าง Energy ความรักดีนะสำหรับชาวพฤษภนะคะไตรมาสหลังนี้ Within the next few months ค่ะ Listen to your intuition นะคะ Make it จะได้รับคำตอบอ่ะเดี๋ยวเปิดให้หมดก่อน likely นะคะรีบจ้ะแม่หมอรีบจ้ะ Look for a sign ใต้สำรับเป็น no เรื่องราวอาจจะดำเนินในเรื่องของความรักจำนวนเดือนนะคะขอให้คุณเชื่อมั่นเชื่อ attitude ความคิดของตัวเองว่ามันจะออกมาดีแล้วทุกอย่างจะได้รับคำตอบถ้าคนที่ใช่อ่ะเวลาที่จะแต่งงานจะไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไรเลยจะมีแบบว่า feel full อ่ะ สิ่งไหนที่ไม่ชอบอ่ะจะได้กำจัดออกไปนะคะคุณน่ะดีไซน์ได้เลยไม่ต้องคิดมากนะคะ no เนี่ยถ้าใครวางแผนแต่งงานบางคู่อาจจะทะเลาะกันก่อนแต่งงานเป็นแก้เคล็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คู่คุณไม่มี มาดูนะคะสุดท้ายแล้วราศีลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับชาวพฤษภบ้าง ลีโอค่ะราศีสิงห์เป็นธาตุไฟอควาเรสค่ะราศีกุมเป็นธาตุลมแคปริคอร์นค่ะราศีมังกรเป็นธาตุดินโอเคขอจบชาวลัคนาราศีพฤษภแต่เพียงเท่านี้นะคะใดๆแล้วหมดก็ขอให้อวยพรปังทั้ง3หัวข้อเลยนะพฤษภบ๊ายบายค่ะ